ดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนตุลาคมปี 2567 จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนเนาะที่เราสามารถไปเสริมดวงโดยการไปทำบุญสร้างกุศลซึ่งในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตรงกับวัน ออกพรรษาพอดีนะครับก็แนะนำเนาะให้ทุกคนไปเสริมดวงในการเข้าวัดเข้าวาทำบุญในเดือนนี้นะครับก็พิเศษนะเราจะมีไพ่ใหม่เข้ามา2ชุดนะครับชุดแรกนะครับเป็นชุดCattitude นะครับทาโร่เป็นไพ่น้องแมวด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคำทำนายจากน้องแมวแบบนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะอีกหนึ่งชุดนะอีกหนึ่งชุดก็คือเป็นไพ่ ขลังนะครับด้านหลังนี่ก็เป็น คล้ายๆชุดอาราตีไฟนะด้านหน้านะหน้าไพ่ก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเทพนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการกระทำก็จะมีความแม่นความปังนะมีความแม่นไม่เกรงใจใครนะสวยงามมากทุกๆใบออกจะดาร์กๆนิดนึงแต่ก็ได้รับคำทำนายที่ตรงและก็แม่นแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะโดยเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรกตัวตนจุดเด่นนะครับไพ่ขึ้นเป็น อัศวินถือไม้นะครับพลังงานของอัศวินถือไม้นะเราสังเกตมา ขี่ม้าเลยนะลุยนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความกระตือรือร้นนะครับและมีความกล้าหาญนะมุ่งทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันบังเกิดความสำเร็จนะครับมีความเด็ดเดี่ยวนะแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงเลยนะพร้อมที่จะลุยไปกับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะดูซิแล้วข้อเสียล่ะ ข้อเสียไพ่ขึ้นเป็นอัศวินเหมือนกันนะอัศวินถือเหรียญนะครับ พลังงานของอัศวินถือเหรียญเนี่ยไอ้ความกล้าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีความพอดีด้วยนะครับเพราะข้อเสียมันมาจากความกล้าที่คุณลุยไปทุกอย่างจนเกินไปเนี่ยมันทำให้มันเกิดทั้งความดื้อรั้นของตัวคุณเองโดยที่ไม่ฟังใครเลยนะครับแล้วก็มันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดนะครับแล้วก็เกิดความที่พอผิดพลาดแล้วเนี่ยมันรู้สึกไม่มั่นคงนะรู้สึกแบบกังวลใจได้ด้วยแล้วก็เกิดเฮ้ยมันผิดพลาดมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบไม่กล้าอีกที่จะทำนะไม่กล้าอีกที่จะลุยนะแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความพอดีกับความกล้าเหล่านั้นด้วยนะครับจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะต่อมาไพ่ขึ้นเป็น8ดาบเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้น8ดาบมองไม่เห็นนะครับคือคนรอบข้างเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของคนรอบข้างก็เริ่มที่จะลังเลสงสัยนะมีความเข้าใจผิดบางอย่างกับตัวคุณเหมือนกันจากการกระทำของตัวคุณที่มันมีความดื้อรั้นนะมันมีความที่ไม่ฟังใครแล้วคนก็ไม่ค่อยอยากจะมาค่อยแบบมาช่วยคุณเท่าไหร่แล้วมันจะมีบางคนที่คุณไปส่งผลกระทบกับเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมากดดันคุณนะอาจจะเป็นคนรอบข้างเป็นคนที่ คุณเอง ไปสร้างเรื่องบางอย่างมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวอันนี้ก็ต้องระวังในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการกระทำตัวเองให้มากๆแต่ความกล้าหาญของตัวคุณเนี่ยดีแล้วนะแต่ก็อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยก็ต้องคุมนะครับคุมสติตัวเองให้ดีมันจะได้ไม่เกิดผลกระทบกับคนรอบข้างนะครับตำแหน่งต่อมาอุปสรรคนะไพ่ขึ้นเป็น2ไม้นะครับพลังงาน2ไม้เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความกลัวความลังเลนะความเครียดต่างๆที่มันมีโอกาสเกิดจากการกระทำของตัวคุณเองอย่างที่บอกไปนะในเรื่องของการที่มันดื้อรั้นนะในเรื่องของการส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างซึ่งสิ่งนี้มันจะเป็นอุปสรรคทำให้คุณ หาคนช่วยเหลือมากไม่ค่อยได้และความสำเร็จต่างๆที่คุณต้องเผชิญด้วยตัวเองนะแล้วเหมือนต้องจัดการปัญหาหลายๆอย่างด้วยตัวคุณเองมันก็เลยทำให้สำเร็จได้ช้าได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยหากคุณคุมในเรื่องของการกระทำตัวเองให้ได้เนี่ยคนรอบข้างก็จะปลดล็อกนะเรื่องการกระทำต่างๆมันก็ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันที่มันสามารถแก้ได้ด้วยของตัวคุณเองนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของตำแหน่งวาสนาไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือถ้วยนะครับในเรื่องพลังงานราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานจิตใจตัวคุณเนี่ยที่ให้เกิดความสำเร็จนะเพราะเป็นพลังงานแห่งความรักความบริสุทธิ์นะครับมันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะที่จะหนุนนำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับให้คุณเนี่ยสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพลังงานนี้มันมา พร้อมกับจิตใจที่ดีนะครับมาพร้อมกับการตั้งสตินะเรื่องของเทพเทวาก็คอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณเป็นทุนเดิมที่ดีอยู่แล้วนะครับมาดูซิในเรื่องต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มที่ความรักคนโสดดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรพลังงานจักรวาลนะครับจะบอกอะไรกับคุณ คนโสดนะครับพลังงานจักรวาลไพ่ขึ้นเป็นทรัพย์สมบัติความรักที่ดีเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีเข้ามาเหมือนกันนะพลังงานที่จะบ่งบอกนะครับพลังงานจักรวาลที่จะส่งพลังงานในเรื่องของความรักเข้าหาตัวคุณแต่เป็นในเรื่องของการที่คุณต้อง มีการปรับใจนะครับมีการตั้งใจแล้วก็คิดในเรื่องดีๆในเรื่องของความรักนะครับมีความคาดหวังบางอย่างที่อยากจะมีความรักที่ดีส่งพลังงานดีๆเนี่ยเข้าถึงพลังงานจักรวาลนะแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งพลังงานดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณในเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ อดีตนะครับคนโสดสนิทเป็นอย่างไร ในเรื่องอดีตไพ่ขึ้นเป็น The Fool นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นอัศวินมันเหมือนเริ่มที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะในเรื่องอดีตแต่มันก็ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคือไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่คุณค่อนข้างที่จะมีความกระตือรือร้นค่อนข้างสูงที่จะหาความรักดีๆหาสิ่งนั้นหาสิ่งนี้มันแต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจทำให้คุณรู้สึกกลัวกังวลไปเลยนะมันเป็นพลังงานที่คุณเองอาจจะ ตั้งใจมากไปคาดหวังมากไปจนมันเกิดความผิดหวังในสิ่งที่มันผ่านๆมานะครับมันทำให้คุณเองคิดลบกับในเรื่องของความรักจนเกินไปนะในสิ่งที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นโมฮินีนะแล้วขึ้นเป็น เจ้าชายถือไม้นะครับเป็นการที่คุณเองต้องเปิดใจมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันผ่านมาก็ปล่อยมันผ่านไปเพราะว่าจังหวะในเรื่องของความรักของตัวคุณเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้รับสิ่งนั้นมากกว่านั้นต้องเปิดใจให้กว้างมากยิ่งขึ้นนี้อย่าหลงยึดติดในกับอดีตนะครับหลงยึดติดกับความทุกข์เดิมๆที่มันไม่สามารถออกจากความทุกข์ตรงนั้นได้มาจากความคิดของตัวคุณเองนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับขึ้นเป็นTemperance นะในเรื่องของสิ่งที่มันต้องค่อยๆปรับใจนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันของตัวคุณให้มันเยียวยารักษาใจให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องความรักเมื่อคุณเปิดใจได้มากขึ้นเนี่ยความรักดีๆความรักที่สมหวังเนี่ยมันก็จะมีโอกาส ไปในทิศทางที่ดีได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นของขวัญ พลังงานของขวัญเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะพลังงานที่บ่งบอกถึงพลังงานจักรวาลที่จะส่งพลังงานดีๆให้กับตัวคุณนะครับเป็นของขวัญที่ท่านจะมอบให้นะพลังงานจักรวาลที่หนุนนำที่ทำให้คุณสมหวังในเรื่องของคู่ของคุณนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่มีโอกาสจะเกิดก็จะรับสิ่งที่ดีๆเนี่ยกลับคืนเข้าหาตัวคุณแต่สิ่งที่จะได้รับก็ต้องให้กับพลังงานจักรวาลก่อนนะพลังงานจักรวาลไม่ต้องการของจากคุณไม่ต้องการสิ่งที่มัน อะไรที่มันยุ่งยากแต่เป็นสิ่งที่คุณคิดบวกมากกว่าเป็นสิ่งที่คุณส่งพลังงานดีๆเนี่ยไปถึงพลังงานจักรวาลและพลังงานจักรวาลจะมอบสิ่งดีๆเนี่ยให้กลับคืนกับตัวคุณนะครับอ่ะมาดูซิว่า แล้วความรักนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรเจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าชะตาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระศุกร์ที่กำลังห้อยหัวนะครับแล้วขึ้นเป็นหนึ่งไม้นะในสิ่งที่มันทำในปัจจุบันนะมันเป็นการที่คุณอยากจะขอโทษนะอยากจะให้ คู่ของคุณเนี่ยรับในสิ่งที่คุณให้นะครับอยากจะให้คู่ของคุณเนี่ยให้อภัยกับตัวคุณนะมันเป็นเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความผิดในความรู้สึกของตัวคุณรู้สึกผิดนะอยากจะทดแทนนะอยากจะทำให้มันเกิดแต่สิ่งดีๆอยากให้คนรักของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นอ่ะแล้วคู่ของคุณรับไหมเขาก็รับนะไพ่ขึ้นเป็นหนุมานแล้วก็ขึ้นเป็น Wheel of Fortune เนี่ยคือเขาก็โอเคกับตัวคุณแต่เหมือนตัวคุณน่ะเมื่อยิ่งทำมันก็ยิ่งยังแบบ มันยังไม่ดีพอมันยังไม่โอเคแต่จริงๆแล้วเขาโอเคนะแต่อะไรที่มันทำมากไปเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะบางอย่างสมมุติถ้าเราซื้อของแบบเดิมๆทุกๆวันเนี่ยหรือว่าเราให้อะไรที่มันแบบเกินพิกัดเกินไปอย่างเช่นคนกิน อาหารในบางอย่างกินมากเกินไปมันก็อิ่มจุกถูกไหมดังนั้นแล้วเนี่ยคุณให้อะไรมากเกินไปมันเกินความจำเป็นน่ะมันก็ทำให้เกิดอารมณ์ได้เหมือนกันนะระวังให้ดีการที่ให้อะไรบางอย่างที่มันเหมาะมันควรก็เพียงพอและเมื่อเขาพอใจในสิ่งที่คุณให้เขาให้อภัยคุณแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไป แสดงอะไรมากขึ้นนะ แล้วก็สร้างสิ่งที่มันดีในปัจจุบันจะดีกว่านะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการที่มันสร้างเรื่องที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่กำลังหางานนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาดูในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับคุณนะไพ่ขึ้นไปในเรื่องของ ศิโรราบนะ <laughs> เป็นในเรื่องของพลังงานที่ เป็นเหมือนความตั้งใจนะเป็นถึงในเรื่องของความมั่นใจในตัวคุณเองนะในเรื่องของการให้หาถึงความสำเร็จนะในเรื่องของความตั้งใจในเรื่องต่างๆนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเหมือนกันคุณเองเนี่ยกำลังควบคุมสถานการณ์บางอย่างได้ด้วยตัวคุณเองต้องอาศัยความกล้านะครับพลังงานจักรวาลนะครับให้คุณเนี่ยคิดในเรื่องของสิ่งดีๆคิดถึงพลังดึงดูดนะครับคิดพลังบวกเพื่อจะหนุนนำในเรื่องของความสำเร็จที่จะมีโอกาสบังเกิดขึ้นกับตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องอย่าคิดลบนะจนเกินไปให้คิดบวกบ้างเพื่อจะส่งเสริมพลังงานจิตใจตัวคุณให้มีพลังในการที่จะหางานได้มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในห้วงช่วงนี้นะครับจะได้งานทำไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นจุดเทียนนะโอกาสในเรื่องของการที่จะได้งานมีโอกาสนะไพ่ขึ้นจุดเทียนแต่อยู่ที่ว่า อยู่ที่ตัวคุณน่ะจะพิสูจน์ในเรื่องของความรู้นะครับความสามารถให้ได้เห็นได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่การเตรียมตัวของแต่ละบุคคลด้วยนะครับก็ถือว่ามีทิศทางดีที่เราได้เริ่มมีโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานที่กำลังเข้ามานะครับ มาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานราชการนะดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการตลบตะแลงนะครับมันเป็นพลังงานของความที่คุณมีความโลเลกับการกระทำนะบางทีมีความไม่มั่นใจนะครับบางทีมันมีความผิดพลาดหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่การปรับใจให้มันมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับพลังงานที่มีความมั่นใจอ่ะเหมือนคุณตั้งเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนะพลังงานจักรวาลก็จะเรียนรู้นะครับก็จะเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะและพลังงานจักรวาลก็จะส่งผลในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะก็จะดียิ่งขึ้นนะครับดูซิว่างานห้วงช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเตรียมตัวนะในเรื่องของการทำงานต่างๆอาจจะมีเรื่องอุปสรรคต่างๆเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็เป็นในเรื่องของการที่คุณต้องทำด้วยใจรักนะครับทำด้วยความสนุกนะแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างหรือว่าต้องนำทำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานและต้องสิ่งเหล่านี้เมื่อต้องทำได้แล้วเนี่ยเมื่อทำได้แล้วเนี่ยในเรื่องความสำเร็จบังเกิดขึ้นความก้าวหน้าก็บังเกิดขึ้นได้ตามถึงแม้ว่าจะหนักจะหน่วงแค่ไหนก็ตามเนี่ยทำให้เต็มที่นะครับอย่าไปฟังคำคนอย่าไปฟังคำใครมากจนเกินไปบางทีมันทำให้คุณไขว้เขวในเรื่องของการกระทำนะครับเปิดความที่คุณเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจจากคำพูดคนเหมือนกันนะอาจจะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นเติมแต่งนะครับเป็นการสร้างทัศนคติความคิดนะมันเป็นเรื่องของความที่คุณต้องคิดในสิ่งที่มัน เป็นพลังบวกให้กับตัวเองนะเยอะๆไพ่เติมแต่งถึงการเป็นการเสริมพลังงานที่ดีและเติมแต่งอะไรไพ่ขึ้นเทพเทวาไพ่ขึ้นพระแม่ลักษมีนะครับในเรื่องของความรวยในเรื่องของความปังในเรื่องของพลังงานธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันมาค่อนข้างดีแต่ต้องเริ่มต้นจากใจที่ดีก่อนของตัวคุณนะครับเพื่อเสริมพลังงานในเรื่องของธุรกิจที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นหรือมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในห้วงช่วงนี้นะครับธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการ จัดการปัญหาต่างๆนะครับเรื่องการจัดการปัญหาต่างๆมันก็ไม่ได้เป็นในทิศทางที่คุณทำไม่ได้นะมันเป็นทิศทางที่คุณทำได้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆนะบางสิ่งบางอย่างมันไม่อยากมีอะไรมาขัดนะไม่อยากมีอะไรมาให้มันเป็นปัญหามากกว่านะครับแต่ถามว่ามันอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะต้องหาข้อนะหาข้อที่มันต้องอย่าคิดลบจนเกินไปแล้วก็ใส่ใจในสิ่งที่เป็นที่ทำนะแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหามันจะไปในทิศทางที่ดีนะครับจะได้ไม่เสียขวัญและกำลังใจเมื่อมันเกิดปัญหาเราก็แก้แล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเมื่อเราแก้เรียบร้อยเราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นยิ่งเราคิดมากคิดลบคิดน้อยมันก็ไม่ได้เริ่มต้นทำดังนั้นเนี่ยต้องปรับใจเป็นอันดับแรกก็จะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระ อัธนารีศวรนะครับเป็นพลังงานของพระศิวะแล้วก็พระแม่รวมกันนะครับเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่บังเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วก็ มีโอกาสนะครับเราสามารถที่จะ ทำสิ่งไหนแล้วก็ย่อมเกิดความสำเร็จนะเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินได้ด้วยแต่สิ่งนี้นะถ้าลงในตำแหน่งของพลังงานจักรวาลแสดงว่าในห้วงช่วงนี้ให้คุณตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีในเรื่องการกระทำทุกสรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะทุกอย่างมันจะมีพลังงานบางอย่างพลังงานจักรวาลนะพลังงานของพระศิวะและก็พระแม่เนี่ยคอยหนุนนำให้เกิดความสำเร็จนะครับคอยหนุนนำให้เกิดความปังในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นแต่คุณต้องคิดดีทำดีพูดดีไปด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรค่าใช้จ่ายดูซิ ค่าใช้จ่ายช่วงนี้นะครับไปขึ้นในเรื่องของการที่เจอรายจ่ายเข้ามาเยอะเหมือนกันนะแต่อาจจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบจะแย่นะครับแต่ไปถึงขั้นที่คุณอยากที่จะ ให้มีรายจ่ายน้อยลงกว่านี้นะมันอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักในห้องนี้บ้างแต่มันก็เบาใจเพราะเราไม่ได้ไปจ่ายอย่างอื่นแต่ไปจ่ายสิ่งที่มันอยู่ภายในครอบครัวสิ่งที่อยู่ภายในการที่จะต้องจ่ายที่มันเป็นสิ่งจำเป็นทั้งหมดเลยนะครับ ดูซิว่าหนี้สินเป็นอย่างไรหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของการแบบ ไพ่ขึ้นชั่งน้ำหนักเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามีหนี้สินบางตัวที่ต้องจ่ายให้มันเรียบร้อยอันนี้มันเถียงไม่ได้แต่หนี้สินบางตัวเนี่ยมันอาจจะผลัดไปได้แต่คุณรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่อยากที่จะมีอะไรมันค้างคาใจแต่มันก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีก็แล้วกันเพราะว่าค่าใช้จ่ายของคุณมันก็เยอะอยู่นะ หากมันใช้จ่ายตามใจหรือว่าใช้จ่ายที่มันไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้ดีเนี่ยมันก็ทำให้มันสะดุดได้ในบางช่วงบางเวลาในเดือนนี้เหมือนกันนะครับ เงินเก็บมีไหมดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญ <laughs> คือในเรื่องของการที่เป็นเงินเก็บเนี่ยถามว่าเก็บได้ไหมมันก็เก็บได้แต่ก็ระวังนะไอ้เอาเงินเก็บออกไปช่วยเหลือคนเนี่ยช่วยเหลือคนในครอบครัวให้ญาติยืมให้คนใกล้ตัวยืมเนี่ยระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าเงินเก็บจะออกไปจากคนที่มาขอยืมคุณนะครับเพราะค่าใช้จ่ายคุณน่ะมันจ่ายออกไปเยอะอยู่แล้วนะครับต้องเอาเงินเก็บออกไปดังนั้นก็ต้องคิดให้ดีเหมือนกันเพราะว่ามีคนมาขอส่วนบุญนะ <laughs> อ่ะดูซิเงินลงทุนล่ะเงินลงทุนในห้องช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งดีกว่านะเป็นกราฟที่ตกลงมาเห็นไหมมันยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นต้องใจเย็นก่อนเพราะว่าในเรื่องของการลงทุนมันยังไม่ถึงขั้นที่จะได้หรือปังขนาดนั้นคือได้อาจจะคาบเส้นนะอาจจะคาบเส้นไม่ถึงขั้นจะปังลงทุนแล้วได้เลยแบบนี้ดังนั้นก็อย่าเพิ่งดีกว่านะเรามาปรับจัดบริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องหนี้สินให้มันลงตัวก่อนนะให้มีเงินเก็บที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้ก่อนแล้วค่อยนำไปลงทุนในอนาคตจะดีกว่านะครับมาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพภายนอกสุขภาพภายในแล้วก็สุขภาพใจเป็นอย่างไรนะครับ สุขภาพภายนอกและสุขภาพภายในนะครับไพ่ขึ้นเป็นภายนอกเนี่ย มันเหมือนมันช่วงนี้มันทำอะไรเยอะนะมันต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันจึงทำให้คุณฝืนร่างกายตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของอากาศนะเรื่องของ ฝนเรื่องของความหนาวความเย็นเรื่องของฝุ่นต่างๆเนี่ยระวังให้ดีเพราะว่ามันค่อนข้างมีเกิดมันค่อนข้างจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายนะครับเมื่อภายนอกเนี่ยร่างกายของตัวคุณดูแลไม่ดีมีการไปทำนู่นไปทำนี่ตลอดเวลานะครับอดหลับอดนอนต่างๆสุขภาพภายในมันเริ่มที่จะถามหาแล้วนะครับแล้วก็ทำให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันก็แย่ด้วยเพราะมันทุกข์ในเรื่องของร่างกายที่จิตใจจริงไหมเนี่ยไพ่ขึ้นปวดหัวเลยนะมันเจอเรื่องปวดหัวภายในจิตใจเนี่ยค่อนข้างมากไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบเนี่ยมันก็ต้องมีการข่มจิตข่มใจตัวเองตั้งสติตัวเองเนี่ยให้ดีไม่งั้นเนี่ยก็จะส่งผลเป็นการแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงๆแล้วจริงๆแล้วสุขภาพร่างกายของตัวคุณดีถ้าหากคุณดูแลดีออกกำลังกายนะไม่หักโหมร่างกายให้มากจนเกินไปเพราะว่าเราสังเกตดิโอ้โฮทั้งไพ่2ใบแรกก็เป็นม้าแล้วนะ <laughs> แล้วโอ้โฮสุขภาพคุณยังเป็นม้าอีกมีแต่การเดินทางนะเดินทางไปทำงานเดินทางไปหาเงินเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่มันหักโหมมากเกินไปป่วยตามหลังมาคุณก็ไม่มีแรงที่จะทำงานอยู่ดีดังนั้นแล้วเราก็ต้องดูแลร่างกายจะได้มีแรงในการหาเงินหาทองมีแรงที่จะสู้ต่อไปนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับดูซิในเรื่อง ของไพ่เตือนในเดือนนี้นะครับ อย่างแรกนะครับสิ่งที่ไพ่เตือนนะไพ่ขึ้นเป็นความเด่นความดังความปังนะครับสิ่งที่มันเป็นความเด่นความดังความปังเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณเองต้องจัดการนะในเรื่องของการวางแผนเรื่องต่างๆให้มันเกิดความสำเร็จนั้นโอกาสต่างๆมันมีมาเยอะนะแต่อยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเรื่องความพริบาลสิ่งที่คุณเกิดจากการกระทำเนี่ยมันต้องเกิดจากเหตุที่ดีนะเหตุที่คุณทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถมีความอดทนอดกลั้นนะครับในเรื่องต่างๆที่คุณลุยคุณสร้างคุณทำแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ไม่เกิดปัญหาทุกอย่างมันจะเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับมันเหมือนเป็นการคุณเองต้องลดอัตราตัวตนของตัวเองลงไปบ้างนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จความปังที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ ไพ่สิทธิกิริยาขึ้นในเรื่องของการที่ได้รับ ถึงแม้ว่าในห้องช่วงนี้มันเหมือนมันพึ่งใครไม่ค่อยได้แต่ยังพึ่งคนรอบข้างคนในครอบครัวได้อยู่นะไพ่ขึ้นว่า อย่างน้อยๆถ้ามองไม่เห็นใครจงมองคนในครอบครัวนะคนมองคุณมองคู่ชีวิตของคุณก็ได้นะถ้าคุณมีแฟนแล้วนะครับถ้าหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณก็ได้เป็นญาติพี่น้องของคุณก็ได้นะเพื่อจะอย่างน้อยๆเราทำเพื่อคนข้างหลังทำเพื่อคนในครอบครัวนะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของลูกเทวดานะครับเรื่องของการทำบุญให้กับเทพเทวาประจำตัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณอยู่นะครับแล้วก็ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อหนุนนำให้ชีวิตในเรื่องของตัวคุณต่างๆเนี่ยที่พบที่เจอมีความประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับไฟนะอาจจะเติมน้ำมันตะเกียงนะหรือถวายหลอดไฟกับพระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนเพื่อจะหนุนนำให้คุณเกิดสติมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีสมาธิในการจัดการแก้ไขปัญหามีสติในการจัดการเรื่องต่างๆที่มันเข้ามาในปัจจุบันนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นผิดครูต้องแก้นะครับเป็นเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของบางบุคคลก็แล้วกันนะไพ่ขึ้นเตือนมานะครับเป็นเรื่องพลังงานของการที่อาจจะไปบนบานศาลกล่าวนะครับไปสัญญาครูบาอาจารย์บางอย่างมาว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ไม่ได้ทำนะอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าหากทำแล้วหรือว่าถ้าหากไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็ให้คุณทำบุญบ่อยๆทำบุญได้เยอะ ทุกอย่างที่มันเป็นความทุกข์ทุกอย่างที่มันเป็นอุปสรรคจะค่อยๆคลี่คลายนะครับแล้วค่อยๆที่จะดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ดวงชีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number นะครับของชาวราศีกุมภ์ดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข4นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข6นะครับทั้งเลข4แล้วก็เลข6ถือว่าเป็นเลข Lucky Number ของคุณในช่วงนี้นะครับเสริมพลังงานของความสำเร็จนะครับทำสิ่งไหนก็ประสบความสำเร็จคิดสิ่งไหนก็ ประสบความสำเร็จนะเป็นสิ่งที่เสริมพลังงานที่ดีกับตัวคุณในห่วงช่วงนี้หรือว่าใครที่จะกำลังเรียนหรือการศึกษาหรือการเรียนรู้อะไรบางอย่างอยู่ก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับเรื่องสิ่งที่หวังสำเร็จได้นะถ้าเมื่อคุณเอาเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้หรือจดเลข4เลข6เนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็เป็นการเสริมดวงเสริมทรัพย์เสริมความสำเร็จให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ